สบายดีท่านผู้ชม สบายดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกๆ ท่านนะ มื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวโอลิ Channel อีกเช่นเก่าเช่นเดิมท่านผู้ชม มื้อนี้บ่าวโอลิก็บ่ได้ไปไส กำลังอาบน้ำแล้ว แล้วก็ทาแป้งมา แล้วก็มาเปิดอ่านเบิ่งคอมเมนต์ของพี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คน ก็เลยสิมาตอบแล้วก็มาอ่านเว้าเล่าสู่ฟังเล็กน้อยท่านผู้ชม ก็บ่ได้ไปไสเนาะ ก็บ่ได้มีเวียกมื้อนี้ฮะ บ่ได้เวียก หลังจากที่บ่ได้ดำเนินการเฮ็ดเวียกไปคือแต่ก่อน แล้วก็อยู่เฮือนนำลูกนำเต้านำลูกนำเมียธรรมดาท่านผู้ชมเอ้ย มีแต่ว่าไปนาบ้างบางครั้ง ไปนาแน่น้อยหนึ่งหั้นแหละ แล้วก็คันสิไปเที่ยวไปหยังก็ เศรษฐกิจซุมื้อนี้มันบ่เป็นตาเที่ยวท่านผู้ชมเอ้ย เที่ยวบ่ได้ เงินคำกำแก้วมันน้อยลง เพราะว่ายอดวิวเฮาน้อยลง น้อยลง แล้วก็เงินคำกำแก้วเฮาก็ลดลง ลดลง จากเคยได้ล้านหนึ่ง เฮาก็เหลือ 2-3 แสนไปนี่ มันจะเป็นนำเศรษฐกิจแน่หน่อยหนึ่ง ของก็แพงขึ้น นับแต่น้ำมันละท่านผู้ชมเอ้ย ก็คือบ่าวโอลิก็สิมาอ่านคอมเมนต์ ตอบคอมเมนต์ เป็นไดท่านผู้ชม บ่าวโอลิทาแป้งหน้าขาวบ่ ก็ถือว่าขาวขึ้นนั่นแหล้ว บ่าวโอลิเบิ่งในกล้อง <laughs> โอเคท่านผู้ชม เดี๋ยวสิอ่านคอมเมนต์แล้วก็ตอบไปนำ ตอบคอมเมนต์ FC ไปนำ จั่งแม่นเทสัมภาหัว ย้านบ่มีน้ำตา คอมเมนต์ที่อันนั้นได้ท่านผู้ชมเอ้ย ที่บ่าวโอลิได้โพสต์คลิปไปเมื่อวานนี้ ที่เว้าเกี่ยวกับอ้ายบ่าวโอลิ ที่นั่งคุยกับพ่อกับแม่ นั่งเว้าหลิ้นเว้าหัวกัน ถามข่าวว่าพ่อผู้เพิ่นไปเยี่ยมดุ ไปเยี่ยมบ่อยๆ เพิ่นไปเวียกแล้วก็ไปเยี่ยมเลย ว่าอาการอ้ายเป็นจั่งใด ก็เลยมาอัปเดตให้ FC หรือท่านผู้ชมได้เบิ่ง แล้วก็หลายๆ คอมเมนต์ก็มีแต่ดีๆ แหละท่านผู้ชมเอ้ย ก็คือคอมเมนต์นี้เพิ่นว่า ไผเป็นผู้ดูแลผู้สาวและลูกน้อย เป็นหยังคือบ่ระวังคนขายยาแล้วจับคนขายยาเข้าคุก แทนที่สิเป็นอ้ายของเจ้า นี่ท่านผู้ชม ก็คือคอมเมนต์นี้เพิ่นว่า เป็นหยังคือบ่ระวัง คือบ่ เว้าง่ายๆ ก็คือบ่เครียดพวกที่ขายยา แทนที่สิจับพวกขายยานั่นเข้าคุก ดีกว่าสิมาจับพี่ชายตัวเอง อันนี้ก็ในอีกมุมหนึ่งก็เว้าบ่ได้ได้ท่านผู้ชมเว้ย เว้าบ่ได้ว่าเฮาเองนี่บ่ได้มีอำนาจพอสิจับไผได้ จับ ถึงเฮาสิเห็นก็ตาม เห็นว่าผู้นั้นเด้อเฮ็ด ผู้นี้เด้อเฮ็ด ก็เฮาบ่มีอำนาจในส่วนนี้ ว่าซั่นซะ บ่มีหน้าที่ และก็บ่มีอำนาจในส่วนนี้สิเฮ็ดได้ ในเมื่อเฮาเองยังเห็นเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเพิ่นแฮ่งเห็นกว่าเฮาอีก แต่ว่าก็ด้วยเหตุผลต่างๆ เพิ่นอาจสิบ่ทันเฮ็ด หรือว่าเพิ่นเฮ็ดตะลีบ่จักก็บ่ฮู้คือกันหั้นนะท่านผู้ชม มันก็เลยเป็นเรื่องคำถามแบบนี้ก็บ่าวโอลิก็ตอบเลยว่ามันเฮ็ดบ่ได้ เฮ็ดแบบนั้นบ่ได้ เฮาจับไผบ่ได้ เฮาบ่สามารถที่ดำเนินการได้ สิไปแจ้งว่าผู้นั้นขาย ผู้นี้ขาย เฮ็ดบ่ได้ ในเมื่อบ้านเมืองเฮามันบ่คือ ว่าซั่นซะ มันบ่คือ อีกอย่างเฮาก็บ่ได้ผิดกับเขา พอสิได้ไปแจ้งจับ หมอนี่ขายเด้อ หมอนั่นขายเด้อ เฮาบ่ไปแจ้งอีก เพราะว่าเฮาบ่ได้ผิดกับเขา ในเมื่อเฮามองว่าแม่นคนขายก็ผิด แต่คนผิดอีกก็คือเป็นบุคคลเป็นตัวของเฮาเอง ถ้าขายแล้วเฮาบ่ไปซื้อ เขาจะบ่ขาย มันต้องเบิ่งคนของตัวเองก่อน แล้วจะไปเบิ่งของหมู่ ท่านผู้ชมเอ้ย เบิ่ง เอาง่ายๆ ตัวเองดีพอส่ำใด สิไปไล่จับหมู่ซั่นซะ ไล่จับผู้เพิ่นขาย แต่ว่าอันเวียกการไล่จับคนนี่เป็นเวียกของเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเพิ่น บ่แม่นเวียกของซุมข่อยว่าซั่นซะ ข่อยมีหน้าที่ปกป้องครอบครัวอ้ายน้องข่อยเอง ท่านผู้ชมเอ้ย โอเค ท่านผู้ชม นี่ละก็คืออ้ายอีหยังแหละเพิ่นถามมา เพิ่นบ่เข้าใจว่าซั่นซะ ว่าทำไมไม่จับคนขายยา แต่คุณจะเลือกจะจับพี่ชายตัวเอง แล้วก็ไผเป็นคนดูแลแฟนสาว ก็คืออันอ้ายข่อยผู้นี้เพิ่นก็มีแฟนสาวเป็นผู้สาวซื่อๆ ท่านผู้ชม ผู้สาวซื่อๆ ก็คือยังบ่ได้หมั้นได้ตกแต่งกัน ก็บ่จำเป็นต้องมีไผดูแล แล้วก็พ่อแม่เขาเอง ลุงป้าอาอาวเขาเอง ญาติพี่น้องเขาเอง เบิ่งกันเอง ท่านผู้ชมเอ้ย ในเมื่อเฮาบ่ได้มีสิทธิ์ในส่วนนี้ บ่ได้มีหน้าที่ในส่วนนี้ ก็เลยบ่จำเป็นต้องดูแล ขนาดเว้าง่ายๆ เบิ่งเว้าพี่ชายบ่าวโอลินี่ ดูแลไผก็ยังบ่ได้ตอนนี้ จักในอนาคตต่อไปก็บ่ฮู้ อันนั้นก็เนาะท่านผู้ชม โอเคท่านผู้ชม ก็แล้วก็มี พี่อาริยาทายัง เพิ่นว่าอ้ายข่อยก็เคยเข้าไปออกมาแล้วก็คือเก่า มันเป็นอยู่นำคน อ้ายข่อยออกมาซึมเศร้าคิดหลาย อารมณ์แปรปรวนจนคิดสั้นในที่สุด คือต้องขอแสดงความเสียใจนำพี่อาริยาเนาะก็คือบางคนก็ออกมาแล้วการกักขังบริเวณมันจะเป็นการคิดสั้น คิดสั้นอยู่แล้วคนเคยเฮ็ดคนเคยอันนั้น คันเฮาห้ามหลายก็ คิดสั้นว่าหมู่บ่แพงคนน่ะสิว่าหมู่บ่แพงส่วนหลายน่ะ จะว่าหมู่บ่แพงเลยก็ คิดสั้น น้อยใจว่าซั่นซะออกมาแล้ว มัน อาจจะคิดได้หรือว่าบ่คิดได้ เป็นโรคซึมเศร้าไปเลยก็มี ตามที่เพิ่นเว้ามา มันก็แล้วแต่บุคคลคือกันว่าสิดีหรือบ่ดีแต่ว่า ข้อยก็หวังในสักมื้อหนึ่งว่าอ้ายข้อยสิดีขึ้นมาว่าซั่นซะ ดีขึ้นมานั่นแหละเพราะว่า ไปเบิ่งก็พ่อเว้าว่าอาการดีขึ้นหลาย ดีขึ้นรู้จักความคนก็แต่ก่อน มันก็จะเป็นผลดีต่ออ้ายต่อตัวเขาเองและก็ตัวลูกตัวเต้า ตัวลูกเต้าผู้ตาดำตาขาวอยู่นั่นแหละ ท่านผู้ชมเอ้ยจังใดก็ สู้ๆพี่อริยาเนาะเพิ่น ว่ามันคือเก่า พี่ซู ยอนอ่อมมากเพิ่นว่า อันอยู่ในนั่นตุ้ยพี่เบิดทุกคน บ่ได้กินยา ก็อยู่ได้ ออกมาก็คือเก่าถ้าใจบ่เปลี่ยน คนในครอบครัวข่อยเข้า 4-5 เทื่อ ออกมาก็คือเก่า ใจบ่เปลี่ยน อันนี้มันก็น่าคิดเนาะท่านผู้ชม น่าคิดอยู่ว่า มันแล้วแต่ใจคนก็คือว่าติเนาะ คันสมมุติว่าคนคิดได้อีหลีก็คือสิบ่เป็นแต่แรก หรือว่า ลองเบิ่งหั้นแหละท่านผู้ชมเอ้ย คันเฮาบ่ลองก็บ่ฮู้คันเฮาสิปะไว้ก็เรื้อรัง อยู่ในหั้นก็เพิ่นก็ห้ามเบิดทุกอันเพิ่นก็บ่ให้แม้ตั้งแต่ลิ้นโทรศัพท์เพิ่นล่ะเพิ่นแถหัวให้พร้อมหัวโล้นหมูกกเลยแหละท่านผู้ชมเอ้ย ก็คือหัวโล้นคัก หัวโล้นแบบ บ่มีโอกาสได้ผมยาวเลยเห็นแต่ละคน เบาอีหลีเห็นแต่ คนน่ะเพิ่น คนออกมาแบบว่าเพิ่นไผที่ทำตัวประพฤติดี เพิ่นก็เอาออกมานำ ให้เฮ็ดกินเฮ็ดอยากให้เพิ่นว่าซั่นซะ เพิ่นได้แบ้ได้หยังมาเพิ่นก็ให้ปิ้งหยังปิ้งแบ้ให้เพิ่น ข้อยเห็นข้อยเคยไปเทื่อหนึ่งตอนนั้นฮะ ไปเบิ่งอะ ก็ธรรมดา เพิ่นก็บ่ได้อันนั้นหยัง เพิ่นดัดสร้างแบบจบพีดีงามแหละ แต่ละคนก็ฮู้ความเพิ่น นี่แหละท่านผู้ชมเอ้ย พี่วิชิตเมืองวง เพิ่นว่า ที่เห็นมาต้องใช้เวลาดนเติบเด้อ ที่สิให้หยุดได้เลยเรื่องยาเสพติด เพราะว่ามันเข้าในสายเลือดแล้ว ตอนนี้ในสถานการณ์กักกันก็เว้าง่าย พอออกมา 80% คือเก่าหมด แต่ก็ขอให้พี่ชายบ่าวโอลิปรับตัวให้ได้ไวๆเด้อ จั่งใดก็ขอบใจเด้อพี่เด้อ ก็คือมันก็ต้องมีหวังแหละพี่ครับ มันต้องมีหวังว่าสิดีขึ้น คนเฮามันจั่งดำเนินการ มันก็ต้องมีหวังเลิกๆในหั้น เพราะว่ามันยังมีหลายคนรอว่าซั่นซะ ลูกก็สามคนรอท่า ว่าง่ายรอท่าอยากได้พ่อคืนกลับมาผู้เดิม ผู้ที่หากบหาเขียดแจ่วสู่กิน ผู้ที่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเลี้ยง อ้าว แมงกะกือท่านผู้ชม เดี๋ยว พวกเอ้ย แมงกือมันฮ้อน มันขึ้นได้ ก็คือหลายคนถ่า พ่อแม่ก็ถ่าลูกที่สิดีขึ้น ถ้ามันบ่ดีแท้ๆ เบิ่งสถานการณ์บ่ดีแท้ๆ ก็คือบ่เอาออกมา ถ้าเอาออกมาแล้วเป็นคือเก่า ก็ต้องเอาไปเข้าอีกทีหนึ่ง ก็ต้องได้ขายงัว ขายควาย ขายอิหยัง เพื่อไปเข้าระบบของเขาเจ้า เพิ่นก็ตอนเริ่มแรกมันก็ต้องเสียเงินนะท่านผู้ชม เพราะว่าการที่เฮาเสนอไปฝากเองก็คือต้องเสียเงินเขาก่อน เสียเงินก็บ่หลวงบ่หลาย แต่ว่าก็ตามภาษาบ้านเฮามันบ่ค่อยมีเงินดอก 3-4 ล้านกีบแบบนี้ 10,000 แบบนี้ 10,000 บาทแบบนี้นะท่านผู้ชม มันสิบ่มีเงินในจุดนี้ คนน่ะส่วนมากจะบ่ได้ฝากลูกฝากเต้าก็ย้อนเงินนี่แหละ นั่นปัญหาตัวเดียวนี่แหละ เงินนี่แหละ มันยากแฮงการหาเงิน ก็เลยเฮ็ดให้คนปล่อยปละสะสาย เฮ็ดกะเลียวกะลาด หาลักไก่ ลักเป็ด ลักหมา ลักแบ้ ลักอีสังไปคนไปกิน มันเฮ็ดให้ชาวบ้านเดือดร้อนหั้นนะท่านผู้ชม โอเคท่านผู้ชม ก็ขอขอบบุญขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อท่านผู้ชม FC ทุกท่านแหละที่เพิ่นเป็นห่วงเป็นใย ติดตามบ่าวโอลิมาตลอด พ่อเจ้าหน้าตาดีเนาะ บ่าวโอลิผิวดีนำ พ่อข่อยลาว เฒ่าแล้วท่านผู้ชม เฒ่าแบบอายุ 54 แล้วนะ 54 แล้ว ก็คือลาวเป็นน้องหล้าของลุงๆ ของอ้ายลาว ก็คือน้องหล้าหมู่แล้วล่ะนั่นกะ หากเฒ่าเป็น แต่ว่าลาวเป็นคนว่าดูแลสุขภาพก็บ่แม่นดอก ลาวเป็นคนมักกินแซ่บว่าซั่นซะ กินซี้นเรื่อยๆ กินซี้น กินบ่ยอม คันบ่ได้กินซี้นน่ะ ต้องได้กินซี้น พ่อข้อยคนชอบซี้นว่าซั่นซะ กินซี้นกินเนื้อนี่มักแฮง ก็เลยเฮ็ดให้ลาวอันขาว ลาวชอบเด้ บ่แม่นได้ลาวชอบกินผัก ผักก็กิน สวัสดีตาโอลิ คนเล่นยาเอาใจยากหน่อยนึงนะ ค่อยๆ ไป เขาเอาไปบำบัดเสือ ถ้าเป็นประเทศไทยเขาสอนให้มีงานทำและมีอาชีพติดตัว บางคนออกมาแล้วมีเงินติดตัวเป็นหมื่นสองหมื่นก็มีเด้อ เป็นคนดีขึ้น แม่นได้ท่านผู้ชมเอ้ย อยู่นี่กะเพิ่นก็มีคือกัน เพิ่นก็มีระบบคือกัน เพิ่นมีระบบว่าเอาไปแล้วเพิ่นก็มีบ่อนสอน บ่อนให้เฮ็ดเวียกนะ เฮ็ดอันโต๊ะ เฮ็ดตั่ง เฮ็ดแปลงรถก็มี เพิ่นแบบว่าให้ศูนย์ฝึกอาชีพไปเลย บ่แม่นว่าเพิ่นสิเอาไปแล้วไปกักตัวไว้ซื่อใด เพิ่นเอาไปทำงาน แบบว่าสานแหบ่ สานติบข้าวบ่ เพิ่นก็มีให้เฮ็ด อันนี้เพราะว่าคันเอาไปซื่อๆ มันก็เสียเวียกซื่อๆ นะท่านผู้ชม เพิ่นก็เลยเฮ็ดแบบว่าเครื่องจักสาน ก็สานแล้วก็เอาไปขาย แล้วเอาเงินมาหมุนในอันนั่นละ ในสถานที่นั่นละ ท่านผู้ชมเอ้ย ก็ซื้อสู่กันกิน แบบนี้นะ ก็มันก็ดีหลายคนอยู่ ออกมาแล้วก็ดีหลายคน คนบ้านใกล้บ่าวโอลิก็ดี ดีจน คิดว่าแต่กี้จนไล่ฟันพ่อแม่นะ ติดยาแฮงจนจับพร้าไล่ฟันพ่อแม่ พอเข้าไปออกมา เข้าไป 2 ปีออกมาแล้ว ฮู้จักเอาลูกเอาเมีย ฮู้จักอันเฮ็ดจักหาบาดนี้ จนมีเงินมีคำท่านผู้ชม แต่กี้ดอก แต่เดี๋ยวนี้เพิ่นเกิดอุบัติเหตุเพิ่นเสียแล้วล่ะ ก็บ่ทันได้ฮู้จักเพิ่น คันแม่นเพิ่นยังอยู่ว่าสิไปสัมภาษณ์เพิ่นพู้นแหล้ว <laughs> โอเคท่านผู้ชมเอ้ย จั่งใดก็ขอขอบบุญขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณหลายๆ ที่คอมเมนต์เป็นห่วงเป็นใยทาง นะ ทั้งอ้ายบ่าวโอลิแล้วก็ทั้งบ่าวโอลิเองก็ขอขอบบุญขอบคุณคือกัน อ้าว รถกายทางท่านผู้ชมเอ้ย แนมข่อยสายตาแปลกๆ โอเคท่านผู้ชม ก็คือบ่าวโอลิก็มาตอบคอมเมนต์หลิ้นซื่อๆดอกมื้อนี้ บ่ได้มีลิกอกลิกี่หยัง เพราะว่ามันฮ้อนหลาย บ่จักแนวเฮ็ด โอเค จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์เป็นกำลังใจ แล้วก็กดแชร์ เพื่อให้คนมาเบิ่งท่านผู้ชมเอ้ย แล้วก็ให้มีเงินเติมเน็ตว่าซั่นซะ ซุมื้อเงินเติมเน็ตก็ยากแล้ว เริ่มทุกข์แฮงแล้วท่านผู้ชม เริ่มทุกข์แฮง เริ่มสิอดแล้วล่ะ โอเคท่านผู้ชม จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามคือเก่า สบายดีท่านผู้ชม